สวัสดีด้วยนะไอ้พวกเวทที่น่ารักทุกท่านวันนี้ยงขอนำเหนือคู่บอลโคตรคู่ดูเพลินๆอย่าง Hertha Berlin กับโคโลนที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Hertha Berlin กันก่อนเลยนะผลงานรวมนี่ถือว่าธรรมดาแต่ถ้าเทียบกับฝ่ายทีมเยือนแล้วนี่ถือว่าทำได้ดีกว่ามากแถมเกมเนี่ยสภาพทีมเนี่ยก็ฟิตสมบูรณ์นักเตะแกนหลักนี่ก็อยู่กันพร้อมหน้ายงว่านะเกมเนี้ยแฮท่าน่าเชียร์ มาที่ทีมเยือนอย่างโคโลนกันบ้างผลงานนี่ยังย่ำแย่เช่นเคยเลยล่ะพบเจอแต่ความพ่ายแพ้นะแบ่งสามแต้มให้ทีมคู่แข่งง่ายๆนี่ก็หลายเกมแล้ววันนี้ก็ต้องออกมาเล่นนอกรังซะด้วยยงว่าเกมเนี้ยกินแห้วอีกตามเคย เกมนี่แหละยงว่า Hertha Berlin ยิงกระจาย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด